เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางคลิปลงไปแล้วยอดวิวไม่ขึ้นเลย AI ไม่ดันส่ง เป็นเพราะอะไรกัน ถ้าอยากรู้วันนี้ขวัญจะมาสอนวิธีเช็คคุณภาพคลิปในช่อง TikTok ของเรากันค่ะ เปิดหน้าช่อง TikTok ของเราขึ้นมาค่ะ เลือกไปที่ TikTok Studio เลื่อนลงมาที่เครื่องมือเพิ่มเติม กดที่การตรวจสอบบัญชี ระบบก็จะตรวจเช็คคุณภาพของบัญชีเราค่ะ อันไหนติ๊กถูก แปลว่าคลิปนั้นดี มีคุณภาพ แล้วถ้ามีคลิปไหนถูกจำกัดไว้ ก็จะขึ้นเป็นสีส้มๆค่ะ กดเข้าไปดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้ ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ยังไงกัน จากตัวอย่างในนี้บอกเลยค่ะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่เข้าเกณฑ์ ละเมิดหลักชุมชน โดยเขาบอกเหตุผลว่าเนื้อหาไม่ใช่ต้นฉบับ คุณภาพต่ำ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ แนะนำให้ลบทิ้งไปได้เลยนะคะ แล้วทำคลิปใหม่ให้มีคุณภาพ เพื่อที่ AI จะได้ดันส่ง และเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าช่องตัวเองมีคุณภาพไหม รีบไปเช็คเลยค่ะ และถ้ามีคลิปละเมิดเยอะ ช่องอาจโดนปิดได้เลยนะ ชอบไหมคะเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ชอบกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ